สวัสดีจ้ะสาว มื้อนี้กะบ่แม่นบ่อยู่เวรเด้ อยู่เวรคือเก่าจ้า แต่ว่า 4 โมงแลงเนาะ สามีก็เลยว่าสิพาไปงานแต่ง งานแต่งหมู่เพิ่นอยู่ในปั๊มนั่นล่ะจ้ะ ก่อนไปเฮาก็มาทาเซรั่มอาร์บูตินก่อนเนาะจ้ะ เป็นเซรั่มที่เราใช้อยู่ประจำนะคะ นี่ ก่อนสิไป ทาแล้วก็เฮ็ดหน้างามๆ ก่อน แล้วก็ตามด้วยกันแดดจ้ะ ของเอสพอ เป็นของสินค้าเกาหลีเนาะจ้ะเนาะ มันจะมี SPF 50 บวก PA บวกบวกบวกเนาะจ้ะเนาะ นี่เฮาก็ทา ทา ทา คือทาหลายแท้ หน้าใหญ่เนาะ <laughs> เห็นบ่ ลูบไปลูบมาก็ทั่วหน้าพอดีจ้ะ นะ เฮาก็ลูบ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  ทาคอนำเด้ ย้านคอดำเนาะจ้ะเนาะ ปกติกะหน้าเริ่มขาวกว่าคอละจ้า นี่ไผบ่ใส่กันแดดนี่คิดผิดเด้อ เบิ่งแดดบ้านเฮาจ้ะ แดดแรงมาก ไปฮอดจ้า งานแต่งเขาแล้วแล้วทุกคนจ้า ข้าตื่นสาย เฮาสิบอก ก็เลยล่วงไปงานกาชาดจ้ะ ไม่เสียแรงที่เราทากันแดดมาเนาะจ้ะเนาะ เห็นบ่นี่ ไปฮอด ปีนี้เป็นปีไหว้ศาลหลักเมืองเนาะจ้ะ ทุกคนก็ไหว้ศาลหลักเมือง ก็เลยถ่ายบรรยากาศทุ่งศรีเมืองให้ดู คือเปลี่ยนไปหลายแท้ กะเกือบ 10 ปีแล้วเนาะที่เฮาบ่ได้เข้ามาอีกหั้นนะ แล้วก็งานกาชาดปีนี้นะจ๊ะ ไม่ขวางถนนนะจ๊ะ สัญจรสะดวก ปีนี้คือเฮ็ดดีแท้เนาะ บ่ฮ้อนแดดเลยเด้ทุกคนจ๋า มีเต็นท์ อุ้ย ไปเห็นงานใหม่ออนซอนแฮง อยากมีเงินเด้ สิซื้อไปไว้เฮือนเบิ่ง แล้วก็ท็อปปิ้งของงานกาชาดจ้ะ ต้องกินข้าวปุ้นเด้ แต่ว่าอยากสิบอกว่ากินแล้วบ่แซ่บส่ำเฮาเฮ็ดดอกจ้า แล้วก็นี่ขนมสอบคุณชาย ขนมเบื้องจ้ะ แล้วเราก็กลับมาไหว้ศาลหลักเมือง ไหว้นำเพิ่นล่ะเนาะ ได้ไปแล้ว